ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นตามปกคลิปนั่นแหละว่าผมมาวันนี้ผมมาสอนหาอะไร โอเค วิธีเอาก็เอายังไงก็เริ่มเนี่ยขั้นแรกให้เข้ามา map นี้ซะก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งชื่อ map เอาไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนะครับ และให้คุณเล่นผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงด่านสุดท้าย map นี้ ซึ่งด่านสุดท้ายผมหมายถึงด่านที่หนึ่งร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ถึงด่านเก้าสิบเก้าแล้ว อันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละ นี่ก็คือด่าน พอเราไปถึงจุดสุดท้าย มันก็คือด่านที่หนึ่งร้อยนั่นแหละ เราก็จะได้รับแว่นตาอันนั้นมาเลยนะครับ ฮึบ เฮ้ยไม่ ผมกระโดดไม่ถึง เอ้า ถึงแล้วเหรอ เอ๊ะ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ดูเหมือนว่า เราจะต้องรอให้แว่นตาอันนี้เนี่ย ให้กล่องสุ่ม lucky block มันเปิดก่อน งั้นไว้เจอกันตอนผมเก็บเวลาได้ครบเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าถึงตอนนี้มันถึงยังจะเปิดกล่องไม่ได้ก็ตาม แต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ เขามีจำกัดด้วยว่าเหลืออีกเท่าไหร่ มีทั้งหมด สองพันห้าร้อย อันนะครับ ต้องเรียบมาเอากันเร็วๆนะครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ ต้องเรียบเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมทุกๆคนจะเอากันไม่ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูจริงๆละตอนที่สะผมสามารถเปิดกล่องนี้ได้ โอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ตัดมาอีกแค่สิบหกวิเท่านั้นนะครับ ถึงผมจะได้ โอเค อีกมานับพร้อมๆกันเลยนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ไอ้ห้าว่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์แล้วเปิดเลย เฮ้ย ผมได้แบช lucky block เฮ้ เฮ้ท่านผู้ชม ผมก็ได้มาแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แหละให้เจ้าผมว่าผมอย่าพึ่งก่อน ผมว่าผมลองไปดูก่อนดีกว่าไหมว่ามันจะได้จริงไหม เดี๋ยวตัดไปให้ดูตอนที่ผมไปอยู่หน้าล็อบบี้ Roblox เลยนะครับ อ้าวท่านผู้ชมครับ มันไม่ได้เฉย สงสัยจากการ random ที่มันมีเขียนว่า common อะไรสักบางอย่างไอ้พวกนั้นน่ะ มันน่าจะต้อง random ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ ไหนผมลองไปดูแบชหน่อยดิ เผื่อมันอาจจะมีบอกอยู่ว่าทำยังไงถึงจะได้มันมาครองนะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันหายังไงต้อง แต่ตอนนี้ที่รู้ โอเค ผมเริ่มรู้สึกโมโหมาก โอเค แต่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชม อืม โอเคครับท่านผู้ชมทุกคน ผมก็ได้ไปรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือ เราต้อง เปิดสุ่มกล่องอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะได้อันที่หายากที่สุด ถ้าเราได้ มาแล้วเราก็จะได้อันนั้น ซึ่งหายากมากๆ ผมเปิดมาประมาณสักสามรอบแล้วก็ยังไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แหละบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย